ไปถอยไปถอยไป ได้แล้วละได้แล้วละ ได้แล้วละ โอ้น้ำจืดนี่คักเนาะ โอ้คักคักตัวนี้ โอ้มาคั่วอยู่นี่คักกันเนาะคั่วอยู่นี่งามกันเนาะ เออเขาได้พ่อแล้วเขากันนี้เขาได้พ่อแล้วกันนี้เราเข้าแท่น โอ้ตัวนั้นได้ตัวปลานั่นเลย
ก็ได้เหรอ
อ๋อมันก็เข้า
ต้องคาปากเหรอ
ปากตัวนี้เข้าปากอยู่แล้ว เออ ปลางามขนาดเนาะ ปลาพี่งามกว่าเว้ยเคน เอาละทางนี้เอาละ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  โอ้ปลางามเลย ปลามันหลายนี้เอาลงก็ได้แล้วแหละปลามันหลาย Nice nice ว้าวว้าว โอ้นปลา นักตกจากปลาจากฟลอริดามันตกได้นี่
โอ้ลุงเก่งเลย
เออเก่งกูดเด้อด้าด้าที่ตู้ตู้บ่ เออเก่งเก่ง
เมาข้างเหรอ
โอ้ย มาแล้วมันเข้าไปทางในป่าพุ่น
เจ้าถิ่นหลงทางไปเลย
โอ้ my god
<laughs> ไป โอ้เลขบางงามๆ789ฮะ อันคันเฮาบ่ได้แคมปิ้งเดี๋ยวเฮาจะไปสปาร์แคมปิ้งบ่ได้แล้ว เฮามีเตา
บ่เป็นคนมัน
อย่า
มันบ่มี
ไปพุ่นไปอันพุ่นก่อนอันไป ครัวป่าอยู่พุ่นบ่จะไปครัวอยู่พุ่นบ่
ป่ามันต้องไปคั่วป่า
ไปไหมไป ลักกินเข้า สบายดีพี่น้องต่างรัฐต่างเมือง ได้ยินนะครับ เปิด เข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน เปิดประตูให้ได้ แม่เปิดประตูให้ได้แม่ ฮัลโหล เปิดประตูให้ได้ เขาเปิดหลังบ้านได้มาทางหน้า ขัวปลากันแล้วปลานี่นี่ เพิ่นน่ะเป็นเบ็ดเป็นอย่างพระไปตก ถ้าเป็นอยู่บ้านเขาเหลือแล้วที่จริง โอ้
Hi, brother. เป็นจังได What is that?
Fish, salmon.
Oh yeah? What kind?
I don't know what kind.
Must be sockeye salmon.
Maybe. I don't know.
ป้าเจมันตัวใหญ่
Just do what they want to do.
Wow.
Just cut. หัวมันเอาไข่ออก
ป้าตัวบักใหญ่เนาะ
Yeah.
ป้าที่เขามันหยังละหัน ของดีไว้นี่
มันไข่มัน คุณยังอีกอยู่คูเลอร์
โอเคมัน cooler ขัวแล้วอันนี้ โอ้เพิ่นขัวแล้วแล้วเพิ่นเอามาใส่อันน้ำก้อน โอเค นี่บ่ทันได้ขัวเทื่อบัดนี้ นี่แม่นเพิ่นขัวแล้วเพิ่นเอาอันนั้นขี้ตรงหัวออกแล้วตัดแล้ว โอเค
โอ้
คักเนาะ สร้างครัวป่า
จากฟลอริดา
จากฟลอริดา Tampa Bay St. Petersburg ได้
ใช่เพศอยู่หรอ
<laughs>
จากแทมป้าแม่
Mr. Tampa Bay Tampa Bay ละสีนี่เจ้า
Oh yeah,
Tampa Bay Bucs เด้
Come over from Tampa to get the salmon.
One of the best salmons in the world. Maybe the best. It's got a lot of omega-3, loaded with omega-3.
It's ready for sashimi.
Ready for sashimi ว่าซั่นคัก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 
มาได้แล้ววันนี้ขอบใจ
ใช้นี่พี่เล็กพุ่นน่ะ
เอายกขึ้น
สาธุ
ขนาด
พุ่นน่ะ
นี่ก็ไข่มันเด้อ
นี่ไข่มันน่ะ
อันนั้นใครมันน่ะพุ่นน่ะสาธุ
ไข่
ปีหน้ามาอีกเด้อปีหน้ามาอีก
โดยมาอีก
มาอีกมาอีกมาอีกเออขึ้นเครื่องบินกี่ชั่วโมง10 ชั่วโมงหมดแล้วเนาะขึ้นเครื่องบิน
10บ่ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
เนาะ
9 ชั่วโมง
เออ เก้าเหรอประมาณ9 ชั่วโมง
อยู่ดอกมาอลาสก้าได้ป่าเมื่อหลายป่า
เกือบเท่ากับจากเมืองไทยไปออสเตรียฮะ
พอมาอยู่ดอกได้ป่าเมื่อหลาย
เออได้ไปนี่เขาปีแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะ นี่ งามงามนี่เห็นบ่แพ็คกันนั่นนะ
ปลาทะเลนี่นะ
นี่พี่ได้เอาแต่จีนมันปลาเอาแต่จีนมัน้
ปลาทะเล เด
นั่นนะ คนเอาแต่จีนมัน ตัวแห้งเลย
เอ๊ะ
เนาะ
มาข้าวเราสิไปแล้วนี่
เออฮะมาเก็บข่าวมาเก็บข่าวคนต่างรัฐ เออ
ปลาแซลมอนนี่งามเนาะบ้านเจ้าเนาะ
เอ้ยงามงามนี่อ่ะ
กินก็แซ่บราคาก็แพง
นี่มันธรรมชาตินี่มันธรรมชาติ
สมอลาสก้าอีหลี
เออฮะ
เนี่ย
อัน
ปลาบ้านข่อยบ่งาม
สมปลาอลาสก้าเนาะ
ปลาเอาปลาคิงมากินแล้วเหรอโอเคนะมากินแล้วเหรอ
หมดแล้วบ่ไป
ของค่อยมันเอาไว้หลายมื้อเลยจึงมาฟิเล่มันอยากจีนมันอยากเละนะ
โอ้ของแซ่บนี่เอาไว้โดนก็แซ่บได้
โอเคโอเค
อ่า
เราได้สี่โต เราได้สามโต
นี่ มักแอปเปิลอันเครมแอปเปิลนี่ก็แซ่บนะยำมันใหญ่มาก
ถ่ายรูปเรียบร้อย
เออ อีก3-4เดี๋ยวนี้ก็กินอันนี้นี่ตำได้แล้วนี่แต่มันส้มนี่เห็นป่ะ
ฟลอริดานี่บ่ได้มี
เฮ้ยเมืองฮ้อนกันไปมันก็มีแต่มันอยู่เขตเมืองหนาวได้นี่เมืองหนาว
อันแอปเปิลใหญ่กับบ่ยังบ่มีว่ะ
เออหากคนลาวคนไทย ถ้าแอปเปิลตัวใหญ่หัน คนเขาบอกค่อยชอบเท่าไหร่แต่เขาชอบที่แนวแอปเปิลน้อยนี่ อีกประมาณเดือนหนึ่ง ใหญ่ ตัวนี้ ตัวยี่ห้อนี้บ่ค่อยแซ่บนี่บ่ล้ำนี่ ตัวนี้นะ มันนั่นฮะ ตัวนี้สีหอมแม่ บ้านยิ่งนะนี่
ยังเป็นเด็กน้อย
81 หา 84 คนละรุ่น เอามาแต่70ปลายพุ่นน่ะ
ดูดเอาลมมันออกดีๆนะ เออนั่นแหละโอ้คักเออนั่นน่ะเอามือบีบพร้อม
ซุมนี่บ่ได้
เออบ่มันน้อยมันดูดง่ายแต่ตัวใหญ่หันลมมันบ่ค่อยออก สิ้นกวางนี่สิ้นกวางนี่ นี่ตำมั่ว
ตัวน่ะตัวมั่วมันยังสิมีมันจังน้อย
เออกินมั่วอันนี้มันบ่มันบ่หลายนี่พอได้เป็นอะไรอย่างก็
ค่อย
สู่กินอย่าง
สเต็ก
เออสเต็กเออ
เขากินเขาจนเขาเครื่อง
มาเด้อ
สเต็กกวาง
เต็กกวาง
ปิ้งน้ำตกกวาง
ตกกวางตกคาราบู
น้ำตกเนอะน้ำตกกวางเนอะ อันนั้นน้ำตกป่าเออป่าเผา เปิดอ่ะ เผา เผาที่มันหวานนี่เนาะเขา นั่นหรอก เออเอาพันเนอะเออเฮ็ดน้ำจิ้มหม้อเฮ็ดน้ำนั่นน่ะเย่หม้อเออ หัวปลาเนี่ย
You
กวาง
eat it at the same time.
ปลาแซลมอน
Dinner. You always what you eat at that, right?
เดี๋ยวความคิดตัวนี้ดีไม่ให้เฮ็ดอยู่เด้
วุ้นไส้หัวปลานี่ครับที่ดีๆบอกกิน บ่ยอมกินชิ้นกินในหัว
หัวได้นี่แซ่บได้นี่
เนาะมักยา เออฮะแต่ตัวฝรั่งมังค่าเขามากินแบบง่ายๆเลย อยู่ในจานแปลว่ากินได้หมด แนวบอกกินบ่ได้บ่เอาใส่พวกอเมริกาเขา
โฆษณาติ้งไปจังซั่น ย่อยคนกินจังซั่นเพราะว่าเขายังบ่ได้เฮ็ดให้เขา
ต้อง
ก็ถามพี่น้องลาวคนไทยไม่อยู่อยู่ฝั่งไทย น้องลาวเป็นยังไงได้ฉีดวัคซีนหรือบ่ได้ฉีดแล้วยี่ห้อเนี่ยไฟเซอร์ได้สายเนาะเพราะว่าไทยเขาจะบ่ได้ฉีด
เออก็ติด เออก็ติด เขามีการกักได้อยู่เมืองไทยอย่างเขากักบ่อยากให้เอาเข้าเด้เออบ่อยากเอาให้บ่อยากให้เอาเข้าเขาอยากขายของนั่นเด้ เอออยากขายผลิตเองที่ของจีนเนี่ยอยากขายนั่นเด้ไปตายตอนเขาเนี่ยบ้านเฮานี่มีของเบิดคนบ่อยากไปฉีดแต่หลายประเทศเขาอยากไปฉีดแต่บ่มียาให้ฉีดโลกนี้ตั้งเหนื่อยอเมริกาจะเอาเงินจ้างให้ไปฉีดแม่นบ่เออเดี๋ยวนี้หลายล้านเขาบอกให้เข้าได้ขั้นไผบอกกินสองเข็มได้เดี๋ยวนี้อยู่นิวยอร์กเขา
รัฐนิวยอร์กนี่
เออ
ไทยสิเขารัฐนิวยอร์กต้อง
เสือทองเข็มแล้วเดี๋ยวเริ่มบีบอยากให้เขาทำแบบนั้นแหละอยากให้เขาแบบนั้นแหละเออฮะมันคนเขามันมักง่ายนะมาอยู่บ้านสบายนะมักง่ายนะ อ่าฮะบางประเทศเขาซื้อสีดเขามีการนั่นนั่นกันญาติแย่งกัน แต่เฮามีสะดวกสบายแล่นไปฉีดเลยบ่ต้องได้นัดยังบ่อยากไป
เราไทยเราบ่เอากระเทียมเนี่ย
ครอบครัวค่อยบ่ไปฉีดสองคนก็ติดสองคนเห็นบ่
ค่ะ ไอเด็ดเอา
เออเราตัดซอน
คันคนฉีดมันก็บ่ติด
ใส่เพลงนำ
แม่นบ่
บ่ได้ยินอัน conversation เฮาขอโทษค่ะ
เปิดหมอลำใส่ได้ไหม
คำใดม่วนๆค่อยเอาใส่เด้ออ้ายเอ้ย
แล้วก็เอาหมอลำใส่แม่บรรยากาศ
เอาหมอลำ
เออเขาปอกเขา
เอา
โอ้ยเพลงเราบ่คักๆอยู่นะ
ป้า
ร้องแม่ร้องเพลงหมอลำ
นี่
เว้าร้องแล้วว่าเอา
อยากจะ กินหมอลำ
Did you see Did you see his video already? You need to watch it.
มันจะขับรถ
Baba, it's like all the videos that you watch.
อ๋อดีๆเดี๋ยวออก YouTube ได้
เออยิ้มเลยเออ
เป็นลักสแนปได้เป็นลักสแน
No,
ยิ้มยิ้มเห็นเขี้ยวเว้าบ่ได้นะ
ปได้
เรา edit เอา
แล้วบ่ดีแล้วก็ว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
กินยังมื้อแรงนี่กินยังเอานี่
กินยังต่อยังก็กินหมดล่ะ
ฮะ กินฟานบ่คือกินกวาง
ไป ขี่รถพออันปลามันขึ้นมาบ่ปลาที่มันขึ้นมาหน้าเมืองเมืองน่ะใช่บ่ขี่รถรอบเมืองบ่ขี่รถรอบเมืองบ่
เออ
บ่ไปเอาอยู่นี่เบิด ไปกินข้าวไหม กินซุปกันเลยไหมอันนี้ซิมคาราบู โอ้ มาพี่ได้กิน.